สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเกิดดราม่าขึ้นมาจนได้นะคะ ล่าสุดที่สาวจีน่าได้มีการไลฟ์กับสาวภาพวาด ซึ่งเป็นสาวอีกคนที่หลายคนจับจิ้นกับแน็กชาลี โดยทางด้านของสาวจีน่ากับภาพวาดได้มีการมาไลฟ์คู่กัน แล้วก็มีการโทรไปหาแน็กชาลีระหว่างที่กำลังไลฟ์อยู่ แล้วทางจีน่าก็โทรไป ซึ่งทางฝั่งแน็กชาลีก็ไม่ได้รับสาย และต่อมาทางด้านของสาวภาพวาดก็เป็นคนโทรไปหาเอง แล้วแน็กชาลีก็รับสาย แล้วภาพวาดก็มีการเปิด speakerphone คุยกันกลางไลฟ์ ในบทสนทนาก็จะประมาณว่า ภาพวาดถามชาลีว่าคิดถึงไหมคะ แน็กชาลีก็ตอบว่าคิดไม่ถึงครับผม แน็กชาลีก็เลยถามต่ออีกว่า อยู่ไหนกัน ภาพวาดก็เลยบอกว่าถ้าบอกแล้วจะมาหาไหมคะ แน็กชาลีก็บอกว่าตอนนี้กำลังตัด เอ็ม วี พรุ่งนี้ต้องลง เอ็ม วี ภาพวาดก็เลยบอกว่าแล้วคิดถึงไหมคะ แน็กชาลีก็หัวเราะ จีน่าก็บอกว่าแน็กแน็กไลฟ์อยู่ เหมือนกับเป็นการบอกแน็กชาลีว่าตอนนี้ตัวเองกำลังไลฟ์อยู่นะ จากนั้นพอวางสายก็มีคนถามว่าใครคือตัวจริงของแน็กชาลี ซึ่งจีน่าก็พยายามส่งซิกมองไปทางภาพวาด ซึ่งหลังจากนั้นมันก็เลยมีดราม่าทั้งดราม่าที่ว่า อันนี้คือจะเปิดตัวคนที่คบ รวมไปถึงดราม่าเรื่องที่ไม่เหมาะสม ที่โทรไปหาแน็กชาลี แล้วมีการเปิดลำโพงคุย จากนั้นทางด้านจีน่าก็พูดว่า sorry จากใจ อย่าทัวร์ลงใคร ไม่ว่าจะภาพวาดหรือกับแน็ก จีน่าขอโทษจริงๆ และสองสาวก็ได้ปิดไลฟ์ไป และหลังจากนั้นทางด้านของจีน่าก็ได้ออกมาไลฟ์เพื่อชี้แจงประเด็นดังกล่าวอีกครั้งว่าจีน่าเป็นคนชัดเจนมาก ถ้าตรงไหนที่จีน่าไม่สบายใจ จีน่าออกมาได้เลย จีน่าอยู่ในเหตุการณ์และไม่คิดไตร่ตรองให้มันดีกว่านี้ ซึ่งจีน่าได้ทำการขอโทษเป็นการส่วนตัวไปแล้ว จีน่าได้บอกกับแน็กแล้วว่าตั้งแต่วันนี้จีน่าน่าจะไม่ได้ไปไลฟ์กับแน็กแล้ว เพื่อให้ทุกคนสบายใจ ส่วนงานที่คุยกันไว้ก็ยุติ เพราะเกรงใจมากๆเลย เพราะถ้าสมมุติจีน่าไปอยู่ ก็อาจจะมีคนที่จะไม่ซื้อสินค้า กลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลาย จีน่าไม่รู้หรอกว่าเขาจีบใครหรือไม่จีบใคร แต่กับจีน่าเขาไม่ได้จีบ จีน่าไลฟ์กับภาพวาดตั้งแต่แรกๆ ซึ่งเราก็คุยโยนกันไปโยนกันมา เพราะไม่มีใครอยากโดนแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งมาดราม่าใส่ และแน็กก็เป็นคนพูดเองตลอดว่าทุกคนเป็นมิตรภาพที่ดีของแน็ก มันก็ต้องตามนั้นนะคะทุกคน
และ
ก็เป็นประเด็นดราม่านะคะ หลังจากที่สองสาวได้ไลฟ์สดอยู่ แล้วก็ได้โทรไปหาแน็กชาลี ซึ่งบางส่วนก็มองว่าไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ